ช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีใครออกบูธเลย
ออกบูทเองเหรอ
ออกบูธเอง ไอช่วงที่แบบตลาดนัดแบบดาราแบบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย อาๆๆๆๆ
ยุคนั้นยังไม่มีใคร การที่เราไปทำอะไรนอกเหนือจากการแสดงมันจะโดนละ ขายของ
อื
ตกอับเป็นพ่อค้าผันตัว
ม
ไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นโดนไหม
ไม่โดนแต่เชื่อว่าหลาย ๆ คนกลัวจะโดน
อื
และอันเนี้ยจริงๆเป็นสิ่งที่เชียร์แม่งโคตรไม่เห็นด้วยเลย
ม
ยุคนี้ยังมีคนโดนอยู่เลย
อืม อืม
เชียร์เห็นรุ่นพี่เชียร์บางคนไปทำธุรกิจแบบสมมตินะ ไปขายน้ำออกบูธอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจทำไมต้องไปพาดหัวว่า
ตกอับ
ตกอับ
เออ
ตกอับอะไรรวยกว่าเป็นดาราอีกจะบอกให้
เออๆๆ
ทำไมต้องเหมือน look down หรือทำให้มันดูลบ
อืม
ทั้งที่สิ่งที่เขาเลือกทำมันไม่ได้ลบเว้ยมันโคตรสุจริตอะเขาอาจจะได้สร้างทีมที่ไม่ใช่แค่ตัวเขามีรายได้คนเดียวถูกป่ะลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยมีงานมีจ็อบทำมันก็โตขึ้นไปอีกแบบ
อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้ทำทีได้เงินมาเป็นหลักนั่นนี่เหมือนดารานักแสดงแต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีคุณค่า
อืม อืม
ซึ่งแบบอันเนี้ยเชียร์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยุคนี้สื่อยังชอบเขียนอะไรแบบนี้อยู่ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้กลัวที่จะโดน
อืม
พาดหัวแบบนี้ แล้วนั่นน่ะเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้ เหมือนแบบได้เงินก้อนหรือแบบทำให้เราได้เจอคนทำให้เราได้อยู่ใน positioning อีกแบบ